อยู่ฮอดจักทุ่ม โอ้ทุ่มสองทุ่มมัน มันบ่ทันมาเข้าเดือดมันสิช่วงเดึกๆฝนมันจะตายน้ำแข็ง ขายน้ำแข็งนี่มันช่วงเดึกๆฝนเด้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับในทาง YouTube นะครับ ในทาง YouTube ของบอลกิตินันท์คุณแล้วนะครับ ของบอลกิตินันท์คุณแล้วนะครับ อ่า ของบอลครับเมื่อนี้ครับ อยู่ใกล้บ้านของตัวเองนะครับหมอลำเสียงวิหกครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งเอารถครับ ตอนนี้หมอลำเสียงวิหกกำลังกลางเวทีครับ กำลังใจให้คอนวอยหน่อยนะครับกำลังใจให้คอนวอยหน่อย นกพงศกรคืนนี้ครับ มันกันแน่นอนครับ มากางเวทีไว้เด้อพี่น้องครับ มากางศาสตร์ไว้นี่ครับ นี่มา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  คืนนี้หมอลำเสียงวิหกครับ คืนนี้ครับ เนี่ย กำลังกางเวทีเลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี นกพงศกร เอฟ ซี น้องอายนะครับ มานะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ของก็จะเป็น หลายๆคนนะครับ ที่พวกเจ้าเป็น เอฟ ซี กันก็มาเด้อครับ ผมไม่ค่อยได้รู้จักดอกครับว่าจะเป็นของยูเลีย อ่า หลายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ยานุอาอายกำนันแพรยายสา พี่ไก่ นะครับ หลายๆคนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักดอกครับ ผมก็ ชอบนะครับ ชอบอยู่นะครับ ป๊าด แต่ละท่านครับเขาเขียนว่าอย่างไงนะครับ ไปดูศาสตร์กันครับ ตัวนี้ครับ นกพงศกรบ้านหนองห้างครับตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ มาครับพี่น้องมาครับอันนี้รถก็ถอยแล้วนะครับ เรียกรถในเด้อพี่น้องเอ้ยเรียกรถในเด้อครับ ระวังไม่เด้อครับ อ่าเรียกรถด้วยนะครับเรียกรถด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถ ฉากลำโพงนะครับ เป็นฉากเป็นลำโพงนะครับ ทำงานต้องเข้มแข็งนะครับ เนี่ย ถ้าไม่เข้มแข็งอยู่ไม่ได้เลยผมบอกเลยครับไม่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 เสียบ จึ๊ก เรียบร้อยนี่ โอ้ยไม่มันเสียบเดี๋ยวมันไม่เสียบแล้ว รถถอยครับพี่น้องตอนนี้ รถถอยครับ ลูกใหญ่ดวงมาสั่นวะคือวางสั่นเนาะบาดเนี่ยเอา มามาครับเบิ้งผมเนี่ยไปยังนี่ครับพี่น้อง คืนนี้ครับนกพงศกรหมอลำเสียวิหกครับ มามาครับพี่น้อง บ้านหนองห้างคืนนี้ครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเก่าเด้อครับอ่าตอนนี้รถก็เริ่มใส่ฉากใส่เวทีใส่ลำโพงแล้วนะครับ นางร้านก็ป้าดเร็วอีหลีเด้อพี่น้องเร็วหลายครับเนี่ย มาว่างั้นเนี่ย ฮอดชั่วโมงหนึ่ง กลางเวที แล้วเรา เออ ป๊าดผมก็ทีเดียวหนึ่งชั่วโมงนี่เอาหมอลำใหญ่สองชั่วโมงนี่หมอลำใหญ่เนี่ยกลางแล้วแล้วเนี่ย ก็สิแล้วแล้วนี่แป๊บเดียวสิแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับในทาง YouTube ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับร้านค้าก็หลายหลายครับ มาตรฐานนี่ก็ครับใกล้บ้านเจ้าของครับเราต้องจวดจัดจวดจัดบึ้มบั่มเออ มาผู้ใดก็มาถ่ายรูปกันเด้อครับพี่น้องครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ เบิ่งอยู่จั่งซั้นล่ะครับ ผู้ใดว่าบ่ว่าจะเป็นผู้ใดเหมาผู้ใดโอ้ยก็มาตรฐานคือเก่าล่ะครับ หมอลำนกพงศกรคืนนี้ครับ เออ มามามา ใกล้บ้านมาครับมาจองสาด ไว้